สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาออกรอบสนามกอล์ฟที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ สนามกอล์ฟที่ว่านี้มีชื่อว่า Royal Creek Golf Club ค่ะ เราถึงแล้วนะคะ ทางเข้าของสนามกอล์ฟเลยค่ะ
In six hundred meters, you'll arrive at Royal Creek Golf Club and Resort.
สนามกอล์ฟ Royal Creek เป็นสนามกอล์ฟ สิบแปด หลุมแห่งแรกของจังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรค่ะ เพราะว่าปกติแล้วสนามกอล์ฟในจังหวัดอุดรจะมีแค่ เก้า หลุมนะคะ คลับเฮาส์อยู่ด้านหน้าเรา เราจะต้องเอาถุงกอล์ฟไปลงก่อนนะคะ
จองไว้ชื่อคุณสุภาพรใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราเอากระเป๋าลงแล้ว แล้วก็เอารถไปจอดนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องๆพนักงานไปรับเราที่ลานจอดรถค่ะ รู้สึกว่าวันนี้จะมีผู้เล่นมาเล่นพอสมควรนะคะ เพราะว่ารถค่อนข้างเต็มที่จอดเลยค่ะ ตอนนี้น้องเขาก็มารับเราขึ้นไปบนคลับเฮาส์เพื่อที่จะทำการลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินค่ากรีนฟรี ใส่หน้ากากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราทำการจ่ายเงินที่ร้าน pro shop นะคะ green fee ของวันหยุดปกตินะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ราคานี้รวมไปถึงรถ golf cart หนึ่งคัน แล้วก็แคดดี้หนึ่งท่านนะคะ จ่าย green fee แล้วนะคะ ก็จะได้ score card มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าในคลับเฮาส์มีอะไรบ้าง ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เราเดินออกมาจาก pro shop เราจะไปที่ร้านอาหารก่อนค่ะ ร้านอาหารจะเป็นแบบเปิดโล่งเลยนะคะ ตรงหญ้าสีเขียวๆด้านหน้าเราจะเป็นสนามกรีนซ้อมพัตต์นะคะ จากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ลมก็โชยเป็นระยะระยะก็ทำให้เย็นนะคะ จะสังเกตว่าต้นไม้ยังไม่ใหญ่นะคะ อยากจะบอกว่าสนามนี้ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อสามปีที่แล้วเองค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องล็อกเกอร์ห้องอาบน้ำนะคะ แยกกันนะคะ ระหว่างชายหญิง ไปชมสักนิดนึงนะคะว่าห้องล็อกเกอร์กับห้องอาบน้ำเขาจะอลังแค่ไหนนะคะ ตรงนี้ก็ ขอผ้าเช็ดตัวได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่บ้านคอยดูแลล็อกเกอร์นะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องล็อกเกอร์ของผู้หญิงนะคะ โปร่งกว้างดีมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแต่งตัว อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็นั่งแต่งหน้าแต่งตัวได้เลยค่ะ ว้าว ห้องอาบน้ำเก๋มากเลยอ่ะ สามารถชมสนามกอล์ฟด้านนอกได้เลย คนข้างนอกมองไม่เห็นเราใช่ไหมคะ คนข้างนอกมองไม่เห็นเราค่ะ โอเค <laughs> ด้านขวามือจะเป็นล็อกเกอร์กับห้องอาบน้ำของคุณผู้ชายนะคะ ตอนนี้ไม่มีแขกเราก็สามารถเข้าไปชมได้ค่ะ ห้องใหญ่เหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าห้องผู้ชายจะกว้างกว่าห้องของผู้หญิงนะคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ อยากจะบอกว่าสนามนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาที ผู้เล่นบางท่านอาจจะต้องการอาบน้ำก่อนที่จะขับรถกลับเข้าตัวเมืองก็สามารถทำได้นะคะ ในช่วงที่เรารอกระเป๋าของเรานะคะ จะบอกนิดนึงว่าสนามนี้จะมีผสมกันนะคะ จะเป็นสนามกอล์ฟแล้วก็รีสอร์ท ถ้าเกิดใครไม่อยากพักในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีก็สามารถมาพักรีสอร์ทที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็นอกจากจะเป็นรีสอร์ทแล้วที่นี่ยังมีโครงการของหมู่บ้านด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการซื้อบ้าน ซึ่งอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติของสนามกอล์ฟก็ สามารถซื้อได้ค่ะ ถึงคิวเราไป tee off แล้วค่ะ วันนี้เราจะ tee off กันที่หลุมที่หนึ่งนะคะ ระหว่างผู้เล่นกับแคดดี้จะไม่มีพลาสติกใสนะคะ นี่คือหลุมที่หนึ่งของสนาม Royal Creek นะคะ จากแท่น tee off ของผู้หญิงค่ะ จะมีน้ำกั้นระหว่างแฟร์เวย์กับกรีนค่ะ จากแท่น tee off สีแดงของผู้หญิงจนถึงน้ำจะมีความยาวอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด หลาค่ะ วันนี้ขอซาวด์แทร็กกับคุณแคดดี้นะคะ แคดดี้มาจากชัยภูมิค่ะ เรามาจากอุดรนะคะ ช็อตนี้นะคะ เล่นค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าตรงหน้าเรามีน้ำค่ะ แล้วก็หน้ากรีนจะมีบังเกอร์ ด้านหลังของกรีนจะเป็น โอ บี คุณจะต้องเล่นค่อนข้างแม่นนะคะ ถึงจะวางลูกบนกรีนได้ค่ะ
เคค่ะ เคค่ะ
หลุมนี้เป็นหลุมที่สองนะคะ ซึ่งเป็นหลุม Signature Hole ของสนามนี้ค่ะ เป็นพาร์สามนะคะ กรีนจะเป็นเกาะกลางน้ำนะคะ จากแท่น tee off ของผู้หญิงความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบห้าหลา
จากจุดนี้เราจะเห็นคลับเฮาส์ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ตึกบังกะโลเล็กๆจะเป็นรีสอร์ท ด้านซ้ายมือที่เป็นสิ่งก่อสร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จก็ยังเป็นรีสอร์ทนะคะ แล้วก็ด้านไกลๆตรงนู้นจะเป็นบ้านพักค่ะ เรามา tee off กันเลยค่ะว่า ลูกของเราจะข้ามน้ำหรือไม่ หรือว่าจะเป็นยังไง เพราะความท้าทายของเกาะกรีนกลางน้ำ จะอยู่ที่ว่าลูกของเราจะตกน้ำหรือเปล่าค่ะ จากตรงนี้ก็เชื่อแล้วค่ะว่ากลุ่มนี้เป็น Signature Hole เพราะว่าสวยค่ะ
สวยค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่บนแท่น tee off ของหลุมที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นพาร์สามค่ะ ด้านหน้าของเราก็มีน้ำนะคะ ด้านหลังก็มีบังเกอร์ดักเรา นี่คือความท้าทายของสนามนี้ค่ะ พัดพาเนาะ
ค่ะ
โอ้ ทางขวาสิจ้าเธอ
โอเค โอเคค่ะ หันหน้ามายิ้มนิดนึง โอเค สวยมากเลย โอ้ <laughs>
เป่าก็ไม่ลง
เสียใจด้วยนะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาเอาค่อยลงค่ะ
หลุมที่สิบสี่พาห้าค่ะ แฟร์เวย์แคบมากๆเลย ด้านหน้ามีน้ำนะคะ เราจะต้องตีลูกให้ข้ามน้ำก่อนค่ะ ด้านซ้ายมือก็น้ำนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นแฟร์เวย์ของอีกหลุมหนึ่งค่ะ พูดง่ายๆคือแฟร์เวย์แคบมากๆเลย คุณจะต้องวางลูกให้ดีนะคะ
โอ้โห สวยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ
เจดีย์สีทอง อยู่ด้านหลัง แล้วก็น้ำค่ะ น่าเสียดายที่ต้นไม้ยังเล็กนะคะ ถ้าต้นไม้ใหญ่กว่านี้ โตกว่านี้ ร่มรื่นแน่นอนค่ะ
สวยค่ะ ลงไปเลย
ค่ะ โอ
โอ้ย
้ มันวิ่งหนีเฉยเลยอะ
จ้า
เราก็มาถึงหลุมสุดท้ายของสนามแล้วนะคะ นั่นคือหลุมที่สิบแปดค่ะ หลุมที่สิบแปดของสนามนี้เป็นพาสียาวๆเลยนะคะ ตีกันยาวๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าสนามนี้จะใหม่นะคะ แต่ความท้าทายวงสวิงและความสามารถของนักกอล์ฟ weekend อย่างเรามีเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่ามีแฟร์เวย์ที่แคบ แล้วก็เป็นคลื่นค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่สนามกอล์ฟแห่งนี้เต็มไปด้วยบังเกอร์ค่ะ สนามนี้นะคะ green fee ค่อนข้างจะเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ อย่างวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ green fee สำหรับ weekend คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท รวมรถกอล์ฟหนึ่งคันก็ค่าแคดดี้ด้วยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ